สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เป็นคลิปปากคล้ำรอดหรือไม่รอดของ ลิป Cute Press รุ่น Beauty and the Beast อันนี้นะคะ คือมีหลายคน request กันเยอะมากนะคะ ว่าอยากดูกันเนาะอันนี้แบรนด์ส่งมาให้นะคะ ไม่ได้ซื้อมาเองนะ รุ่นนี้เขาจะมีทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าแต่ละสีอะทามาแล้วปากคล้ำจะรอดหรือเปล่าค่ะ เป็นเบอร์1นะคะ ชื่อสีว่า Something There นะคะเขาจะมีชื่อสีไว้นะ นี่หน้าตา packaging ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โหอันนี้ดูแบบเป็นโทนนูดส้มนะทุกคน มันลอยมากทุกคนคือสีปากนี่เด่นแบบเด่นกว่าทุกส่วนบนใบหน้าเลยนะเรียกว่าสีเบอร์1เนี่ยเหมาะกับสาวๆที่มีผิวที่ขาวกว่าลิกนะคะแล้วก็มีปากที่ไม่ได้คล้ำมากนะจริงๆเป็นสีที่สวยเลยนะเป็นสีที่แบบทาได้ทุกวันเลยแต่ว่าไม่เข้ากับเรานะก็ขอให้เบอร์1นะคะไม่รอดนะสีเบอร์2ชื่อสีว่า True Love นะคะ packaging จะไม่เหมือนกันนะทุกคน มาดูสีกันว่าเป็นยังไง สีคล้ายกับเบอร์1เลยอะแต่ว่าอันนี้มันจะดูไม่ได้นูดเท่ากับเบอร์1นะคะเมื่อกี้มันจะเป็นส้มอมชมพูนะอันนี้จะมีความชมพูอมส้มนะคะ โดดเด่นเหมือนกันนะแต่ลีว่ามันก็ยังดูโอเคกว่าสีแรกนะคะอันนี้ก็ขอให้รอดนะเป็นสีที่มันดูขับหน้าแล้วก็ขับฟันนะคะแล้วก็เป็นโทนที่คิดว่าทุกสีผิวทาได้นะคะเบอร์3ชื่อสีว่า My Beast นะคะสีนี้สวยอะ เบอร์3ทาออกมาแล้วสวยมากๆเลยนะคะมันจะเป็นสีแดงอมน้ำตาลนะแล้วก็เป็นโทนที่ดูคลาสสิกนะลิคิดว่าทุกสีผิวทาแล้วสวยแน่นอนนะก็ขอให้สีนี้รอดไปเลยนะคะชอบสีนี้มากเลยอะสีสุดท้ายนะคะเบอร์4ชื่อสีว่า Head Over Heels นะคะสีนี้แบบว่ามีความแบบว่าบาร์บี้มากนะ เบอร์4ถามมาแล้วก็จะได้โทนนี้นะตอนแรกคิดว่าเฮ้ยมันต้องโดดแน่เลยนะเพราะว่าดูจากสีตรงนี้แล้วคิดว่ามันไม่น่าจะเข้ากับเราแต่พอทาแล้วเป็นโทนชมพูอมแดงนิดนึงแล้วก็รู้สึกว่ามันช่วยขับผิวเราแล้วก็ขับฟันให้ดูขาวขึ้นด้วยนะก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะลองเปลี่ยนลุคตัวเองลองทาสีแบบแซ่บๆหน่อยอะไรเงี้ยก็ลองดูเบอร์นี้ดูนะรู้สึกว่ามันเป็นสีที่ดูน่ารักดีแล้วก็ดูเปรี้ยวในเวลาเดียวกันนะคะก็ขอให้สีเบอร์4รอดนะคะ ทาสีเบอร์3เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวลิจะไปทดสอบความติดทนให้นะก่อนที่จะไปทดสอบกันเนี่ยเดี๋ยวจะขอ swatch ส่วนที่เหลือให้ดูกันละกันนะมันจะมีไฮไลท์นะคะเขาบอกว่าใช้ได้กับเปลือกตาและใบหน้านะมีทั้งหมด3สีด้วยกันนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะเริ่มที่เบอร์1เลยหน้าตา packaging ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้น่าจะเหมาะกับสาวๆที่ผิวขาวอ่ะน่าใช้แล้วโอเคนะเป็นไฮไลท์แบบว่าเนื้อสีขาวมุกแบบนี้นะคะ แต่ว่าเนื้อเขาละเอียดดีนะ สี Champagne Light ก็จะเป็นโทนอย่างนี้นะคะเป็นโทน น้ำตาลอมทองแบบนี้นะ พอทาออกมาแล้วมันจะดูแบบว่าได้ลุค glow นะคะ นี่ เฮ้ยอันนี้ก็สวยอ่ะ อันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวย มันก็จะได้โทนที่แบบว่าดูน้ำตาลนิดนึงแต่ว่าลิชอบเบอร์2อ่ะเบอร์2นี่คือสวยแล้วก็เหมาะกับสาวๆที่มีผิวสีแทนคล้ายๆกันนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ใช้กับใบหน้าเอามาแต่งตาได้นะคะเพราะเขาบอกว่ามันเป็นตลับที่เอาไว้แต่งตาได้นะคะแต่งเปลือกตาแล้วก็ไฮไลท์ก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะต่อมานะคะก็จะเป็น palette ตาแล้วก็แก้มนะคะเขาจะมี2เบอร์นะเป็นเบอร์1กับเบอร์2นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงอันนี้คือเบอร์1นะคะ เบอร์1ชื่อสีว่า Intelligent Beauty นะ นี่ก็จะเป็นตลับแบบนี้ เฮ้ยแพ็กเกจน่ารักดีอะ แพ็กเกจแบบว่ามันดูเจ้าหญิงเจ้าหญิงนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าข้างในเป็นยังไง อุ้ย มีแผ่นนี้มา เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นโทนสีแบบนี้มีทั้ง blush on สีส้มสีชมพูนะคะแล้วก็พวกนี้ก็ไว้แต่งตาได้นะเรียกว่าเป็นโทนสีที่สามารถใช้ได้จริงในทุกๆวันนะคะเดี๋ยวจะสวอตให้ดูนะว่าแต่ละสีเป็นยังไงบ้างนะ มันก็จะเป็นโทนชมพูอ่อนๆนะชมพูนมอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ ไม่ค่อยจะออกสำหรับสาวผิวเข้มเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ผิวขาวน่าจะเห็นสีได้ชัดกว่านะคะต่อมาก็เป็นสีโทนส้มแบบนี้นะคะ อันนี้ดูสีขึ้นกว่านะ นี่ เฮ้ยสีนี้ก็น่ารักดีเป็นโทนส้ม สีโทนส้มให้สีที่ดูชัดกว่าสีชมพูนะคะ อันนี้คือแถวบนนะคะที่ลิกสวอตอยู่นะ ให้สีที่ชัดเจนดีนะคะเป็นสีที่ดู ทาได้จริงในทุกวันนะ นี่นะคะ shimmer ละเอียดมากเลยทุกคนเห็นปะ กำลังตัดคลิปอยู่พอดีแล้วมาเห็นว่าไฟล์ของเบอร์2เนี่ยไม่ได้กดถ่ายไว้นะลิก็เลยต้องขออนุญาตนะคะมาถ่ายเสริมแบบนี้ให้นะคะก็เบอร์2มันจะเป็นโทนสีชมพูแบบนี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันนะว่า ด้านในเป็นยังไง มันก็จะเป็นตลับสีชมพูนะคะเป็นสี rose gold นะ นี่ นะคะ blush on ของเขาเนี่ยจะเหมือนกับ palette ของเบอร์1เลยนะคะแต่ว่าจะต่างกันที่สีอายแชโดว์นะแชโดว์ของเบอร์1เนี่ยจะเป็นโทนสีทองส่วนของเบอร์2เนี่ยจะเป็นโทนสีชมพูนะคะ นี่นะคะอันนี้คือโทนสีของตลับเบอร์2นะก็จะเป็นสีโทนชมพูนะคะแล้วก็มีสีออกน้ำตาลอมม่วงอันนี้ด้วยนะเอาไว้ขัดเบ้านะคะก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะว่าจะเลือกซื้อโทนไหนนะเพราะว่ามันก็สวยทั้ง2โทนเลยนะโทนสีทองก็สวยโทนสีชมพูก็สวยนะคะอันนี้เป็นสเปรย์กุหลาบนะคะเขาบอกว่าช่วยเรื่องให้ความกระจ่างใสนะ เดี๋ยวขอลองเลยแล้วกัน กลิ่นกุหลาบเขาแบบว่าชัดเจนมากเลยนะ ละอองก็ค่อนข้างละเอียดนะคะ แต่ว่าปกติจะใช้ของ Face Drop นะ รู้สึกว่าอันนี้ละอองยังไม่ละเอียดเท่ากับ Face Drop แต่ว่าให้กลิ่นที่สดชื่นดีนะคะ เป็นกลิ่นกุหลาบหอมๆดีนะคะ ก็เดี๋ยวจะกลับมาอัปเดตกันนะคะว่าลิปเนี่ยจะติดทนประมาณไหนนะ ถ้าเกิดว่าทานข้าวแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ทาเบอร์3นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะอีกรอบหนึ่งนะคะ ลิปติดฟันอีกแล้วอ่ะ งับ แต่ถือว่าติดฟันน้อยกว่ารุ่น Mermaid นะ Mermaid นี่คือติดฟันง่ายมากนะคะ อันนี้คือยังรู้สึกว่าติดฟันน้อยหน่อยนะ นี่นะคะ พอเขาแห้งแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันดูเนียนสนิทไปกับปากเลยนะ แต่ก็ ยังดูแบบเน้นริ้วรอยนิดนึงนะ แต่ว่าชอบความรู้สึกที่มันเป็นเนื้อลิปที่บางเบาสบายปากดีนะคะ แล้วก็เป็น matte ที่รู้สึกว่ามันไม่ได้ตึงปากเกินไปนะ แต่ว่าในเรื่องความติดทนเนี่ยเดี๋ยวไงไปพิสูจน์กันนะคะ ว่าติดทนประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันเนาะ ตอนนี้กี่โมงแล้วเดี๋ยวขอดูมือถือแป๊บนึง ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่ม 4 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปข้างนอกก่อนแล้วก็จะทานข้าวด้วยนะ
ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มกว่าแล้วนะ อยู่ที่แมคโครนะคะ มาหาซื้อกับข้าวเข้าบ้านนะ ต่อย กำลังเลือกซื้อข้าว
ถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มครึ่งแล้วนะทุกคน จะบอกว่ายังไม่ทานข้าวเย็นแล้วเราจะทำสเต็กกินกันตอน 3 ทุ่มครึ่ง <laughs> พี่ดู นี่พี่ต่อยเป็นคนทำสเต็กให้กิน นะพี่ต่อยทำสเต็กให้กิน นะ
เจ้าทำดีมากบัวหลาน แล้วข้าจะบำเหน็จรางวัลให้เจ้า
อร่อยมาก พี่ต่อยหมักอร่อยมาก ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่ม 45แล้วนะ ก็ตกราวๆ ตั้งแต่ทาลิปมาเนี่ยประมาณ 3 ชั่วโมงแล้วนะคะ คืออันนี้คือมันหลุดไปเร็วเพราะว่าเราทานข้าวนะ แต่ว่า ถ้าเกิดเราไม่ได้ทานอะไรบ่อยๆอะไรเงี้ย ไม่ทานเลยแบบที่มันมันๆหนักๆอะไรเงี้ย เรียกว่ามันก็ยังติดอยู่ที่ปากค่อนข้างจะโอเคนะ มาสรุปกันนะคะสำหรับลิปของ Cute Press รุ่น Beauty and the Beast นะคะ ก็เป็นเนื้อลิปที่ทาง่ายนะ เวลาทาไปเนี่ยจะเป็นเนื้อครีมนะคะ แล้วก็พอทิ้งไปสักแป๊บหนึ่งเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเนื้อ matte นะ แล้วก็เป็น matte ที่ให้ความรู้สึกที่บางเบานะคะ ไม่ตึงปากนะคะ ขยับปากง่ายนะ แต่ว่าเขาจะมีไปเน้นแบบร่องปากบ้างเล็กน้อยนะ คือถ้าเกิดว่าใครที่มีริ้วรอยหรือว่าเป็นคนปากแห้งคล้ายๆกับลิกอะหรือว่ามันก็จะค่อนข้างจะเน้นปากเหมือนกัน แต่ว่ายังดีที่มันเป็นเนื้อลิปที่ให้ความรู้สึกที่เบาสบายนะคะ ไม่ตึงปากเวลาพูดอะไรเงี้ยก็ขยับปากง่ายนะ ในเรื่องของความติดทนอะลิกว่ามันก็ติดทนปานกลางนะ คือถ้าเราทาอะไรที่แบบหนักๆเนี่ยก็มีหลุดอย่างที่เห็นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดในระหว่างวันที่เราแบบไม่ทานอะไรแบบว่าที่มันมันๆหรือว่า
ทาอะไรหนักมากเรียกว่าก็น่าติดทนประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะอันนี้ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์บอกด้วยละกันนะคะว่าใครใช้ลิปรุ่นนี้แล้วมันติดทนประมาณไหนนะเบอร์3เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าเหมาะกับตัวเองที่สุดแล้วนะถ้าเกิดว่าใครที่มีผิวสีแท้คล้ายกันก็ลองดูนะแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะว่าจะเลือกสีประมาณไหนให้เข้ากับตัวเองนะคะใครที่เป็นคนชอบอะไรเกี่ยวกับดิสนีย์อยู่แล้วเนี่ยก็ลองซื้อมาสะสมกันดูนะยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ไปซื้อเซตของ Cute Press รุ่นนี้แล้วนะก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างมีอะไรที่จะอยากจะช่วยคอมเมนต์แนะนำอะไรกันก็คอมเมนต์กันได้เต็มที่เลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะหรือว่าต้องการติดตามเพิ่มเติมติดตามได้ที่ Facebook Instagram นะคะชื่อเดียวกันเลยนะคะชื่อว่า Licktga ตรงนี้เลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามาดูช่องของลิงนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies have tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight.